ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด เพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นการพัฒนาปรับปรุงให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบขึ้นจากธาตุทั้งส่วนละเอียด ทั้งส่วนหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ส่วนละเอียด ของธาตุ อยู่ในตำแหน่งของ แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ส่วนหยาบของธาตุ ที่เป็นธาตุส่วนหยาบ อยู่ในตำแหน่งด้านนอกแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธาตุ ที่เป็นส่วนละเอียด ที่เป็นตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลส ที่อยู่ในตำแหน่ง ธาตุส่วนหยาบ ที่อยู่ด้านนอกแกนกลาง เส้นทางสายกลางร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ธาตุส่วนละเอียด สามารถขยาย ครอบคลุมซ้อนธาตุส่วนหยาบ เพื่อให้กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เดินทาง รุกเข้าหา ทำกิเลส ที่อยู่ในตำแหน่งธาตุ ส่วนหยาบ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แบบ มีวิญญาณธาตุ ธาตุส่วนละเอียด ที่มีความละเอียดมากที่สุด เป็นวิญญาณธาตุ มีธาตุ ที่ละเอียด ใกล้เคียง วิญญาณธาตุที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลม ที่อยู่ในตำแหน่ง ของการไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ธาตุมีความละเอียด มากยิ่งขึ้น ไปตามความละเอียด ของ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เพื่อให้ธาตุ ที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ขยายครอบคลุม ธาตุส่วนหยาบได้กว้างขวาง ขอบเขต มาก ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหากิเลสที่อยู่ในธาตุส่วนหยาบ ทำให้ธาตุ ส่วนหยาบ ละเอียดมากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้กว้างขวาง ขยายขอบเขต มากยิ่งขึ้น ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบไม่มีวิญญาณธาตุ มีธาตุส่วนละเอียดที่อยู่ในตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกาย ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีความละเอียด ที่เกิดจาก ธรรมBARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ธาตุ มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เพื่อขยาย ขอบเขต กว้างขวาง ครอบคลุมธาตุส่วนหยาบ ที่เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส เพื่อพัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลสเกิดเป็นธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุส่วนหยาบ ที่มีกระแสธรรมBARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนไปตามธาตุส่วนละเอียด ที่ครอบคลุมขยาย ซ้อน ธาตุส่วนหยาบ ทำให้ธาตุส่วนหยาบ ละเอียดมากยิ่งขึ้น เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เป็นการรุกของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของ ธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ ประกอบรวมเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีความละเอียดของธาตุ มากขึ้น เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เป็นการขยายขอบเขต กว้างขวาง ของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรม กิเลสโลภโกรธหลง เพื่อการพัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆ เพื่อประกอบธาตุ เป็นส่วนของ ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ที่ขยายขนาดขอบเขตกว้างขวาง รุกเข้าหาธรรมกิเลส มากยิ่งขึ้น เกิดเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆที่เกิดขึ้น รวมเป็นกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเดินทางไปตาม แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆที่สมบูรณ์ ที่ได้ต้นแบบจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก พัฒนาปรับปรุงตัวเอง สร้างความละเอียด มากยิ่งขึ้นตลอดเวลา ที่ได้จากความละเอียด ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ที่มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่สมบูรณ์ มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นรวมเป็นกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ใหม่ๆที่สมบูรณ์มีความละเอียดมากยิ่งขึ้น เดินทาง รวมอยู่มาก ใน อู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นทรงกลม ขนาดใหญ่ กว่าจักรวาล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใหญ่กว่าจักรวาล อรูปพรหมใหญ่กว่าจักรวาลพรหมใหญ่กว่าจักรวาลเทวดา ใหญ่กว่าจักรวาลมนุษย์ จักรวาลมนุษย์ ที่เรารวม โลกมนุษย์ นรก โลกัน ให้รวมอยู่ในความหมายของจักรวาลมนุษย์ มีขนาด เล็กกว่า อู่มหาสมุทรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ ส่วนน้อย เดินทางไปตาม แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เพื่อการพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆ เพื่อประกอบธาตุเป็นส่วนของร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ให้ขยายขอบเขตกว้างขวาง เพื่อรุกเข้าหา ธรรมกิเลสโลภโกรธหลงได้มากยิ่งขึ้น ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ มีความละเอียด มากยิ่งขึ้น รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงอยู่ตลอดเวลา ดึงดูดบอกเกิด ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ประกอบธาตุ ขึ้นเป็นส่วนของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นทานศีล สมาธิ ปกติ ให้ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นชาวศิวิไล เป็นกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างชุมชนสังคมประเทศยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นการรวมกันอยู่ ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ อยู่ร่วมกัน เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรม กิเลส มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างความละเอียด ผ่องใส ให้กับทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ละเอียด ผ่องใสเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสโลภโกรธหลง ทำให้ ส่วนของท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่ให้เหมาะสม ไม่ให้เป็นเส้นทาง ไม่ให้เป็นสื่อนำไม่ให้เป็นท่อทานให้กับ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ที่ปกติ ไม่ได้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสโลภโกรธหลง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกิเลสโลภโกรธหลง เป็น ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ไม่ได้เป็นชาวศิวิไล ไม่ได้เป็นกัลยาณมิตร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ถูกกิเลสล่อลวงให้รวบรวมรักษากิเลส ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ บางส่วน ถูกกิเลสล่อลวง ให้อยู่ในสภาวะผิดปกติไปจาก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีการรวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสทำให้ไม่รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงทำให้ ไม่ได้รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ กิเลสหลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลสให้ร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ชีวิตเป็นยังอยู่อยู่กันอย่างไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม คนสัตว์สิ่งของทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถูกกิเลสบังคับควบคุมสั่งการล่อลวง ให้อยู่ในวังวนของกิเลส หลอกลวงว่าการทำร้ายทำลายตัวเองทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้เกิดเป็นทรัพย์สมบัติ เกิดเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัย เป็นพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นการล่อลวงของกิเลส เพื่อยึดธรรม ยึดธาตุให้ไปเป็นของกิเลส เพื่อสร้างเป็นนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมานิพพานธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงให้คนให้สัตว์ นำซาก คนซากสัตว์ มาเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ มาเป็นทรัพย์สมบัติ หลอกลวงว่าทำให้ ดำรงอยู่ อย่างสุข สงบร่มเย็น ปลอดภัยไม่ประมาท หลอกลวง เพื่อให้ร่างกายเป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส คนสัตว์ ที่กินซากคนซากสัตว์ นำมาเป็นเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ ไม่มีทานไม่มีศีลห้า ไม่มีสมาธิ ที่เป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซากคนซากสัตว์ เป็นแผนผังสำเร็จของกิเลสที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดซากคนซากสัตว์ ซากคนซากสัตว์ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสมีกิเลสอยู่ในซากคนซากสัตว์ เพื่อให้กิเลสในซากคนซากสัตว์ เข้าไปอยู่ในตัวคนตัวสัตว์ตัวสิ่งของมากยิ่งขึ้น ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่ตั้งผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร